อยากเก่งภาษาอังกฤษ แต่ไม่มีเวลาบินไปเรียนที่ต่างประเทศ ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับคุณครูต่างชาติที่ KPG Live เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เรียนได้ทุกที่ทั่วโลก แถมจัดตารางเวลาเรียนได้เอง
ไม่ว่าจะเป็นเวลาหลังเลิกเรียน หรือวันที่อยากชิลๆไม่อยากออกไปไหน วันที่อยากปล่อยใจอยู่กับต้นไม้ หรือช่วงที่พักกลางวันหาอะไรกิน
ที่ KPG Live มีคอร์สครอบคลุมตั้งแต่เด็กอายุ หกถึงสิบสี่ ปี และผู้ที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปก็เรียนได้เช่นกันค่ะ และคอร์สสำหรับน้องๆอายุ หกถึงสิบสี่ ปีนะคะ ก็จะเป็น Junior อี เอส แอล ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ น้องๆ ก็จะได้ฝึกทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เปรียบเสมือนว่าเป็นการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับเป็นภาษาที่ สอง เลยค่ะ ซึ่งในหนึ่งคาบนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ นาที น้องๆ จะได้เรียนแบบ free booking นะคะ หรือเป็นการเรียนตามเวลาที่น้องๆ สะดวกได้เลยสำหรับนักเรียนที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ เรามีทั้งหมด สาม คอร์สด้วยกัน ขอเริ่มต้นที่คอร์ส อี เอส แอล กันก่อนเลยนะคะ คอร์สนี้เนี่ยเป็นการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้เป็นภาษาที่ สอง อี เอส แอล นะคะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Daily Conversation นะคะ ซึ่งเป็นการเรียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนตัวที่ สอง นะคะก็จะเป็น Power Speaking ตัวนี้เนี่ยเป็นการเรียนผ่านบทความต่างๆ ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Free Talking ตัวนี้เนี่ยเราเรียนผ่านบทความข่าวสารและก็ประเด็นต่างๆ ทางสังคม ฝึกให้นักเรียนคิดวิเคราะห์และก็อภิปรายเช่นเดียวกันค่ะ และที่ KPG Live นะคะมีคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานด้วยค่ะ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่คอร์ส Job Interview ซึ่งเป็นการเตรียมตัวการสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษ และคอร์ส Business English ซึ่งเป็นการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจำลองสถานการณ์ต่างๆ โดยการใช้คำศัพท์สำนวน เพื่อให้ทุกคนนะคะ สามารถนำภาษาอังกฤษไปใช้ในที่ทำงานได้ดู professional ยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงมีคลาสเรียนสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมสอบ IELTS ซึ่งนักเรียนสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะโฟกัสเฉพาะ part speaking part writing หรือว่าอยากฝึกครบทุก part เลย ซึ่งคลาส IELTS นะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเรียนแบบ free booking หรือว่า fixed booking การเรียนแบบ free booking นะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกตามวันและเวลาที่สะดวกได้เลย แต่ถ้านักเรียนอยากเรียนแบบ fixed booking นะคะ อันนี้เนี่ยข้อดีนักเรียนก็จะได้เรียนกับคุณครูคนเดิม แล้วก็คุณครูเนี่ยเขาก็จะทราบพัฒนาการนะคะ แล้วก็รู้ว่าต้องเน้นจุดไหนให้เราเป็นพิเศษ แต่ว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนตามวันและเวลาเดิมที่สมัครไว้นะคะ ที่ KPG Live นักเรียนสามารถมั่นใจได้เลยว่า คุณครูต่างชาติของเราผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นกว่า สอง อาทิตย์ รวมทั้งมีการฝึกอบรมการสอน และสิ่งที่ทำให้ KPG Live แตกต่าง ก็คือระบบการเรียนรู้ สี่ step ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มทักษะในการเรียนของนักเรียน ตั้งแต่ก่อนเรียนจนถึงหลังจบคลาสเลยค่ะ เริ่มต้นที่ step Preview นะคะ ซึ่งเป็น step ที่นักเรียนเนี่ยสามารถเตรียมตัวก่อนเข้าเรียน โดยนักเรียนนะคะจะได้ฝึกทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน ความพิเศษของ step Preview นะคะ คือนักเรียนเนี่ยจะมีระบบ เอ ไอ ที่คอยช่วยตรวจสอบความถูกต้องในการออกเสียงของนักเรียนด้วยค่ะ ต่อมาที่ step Class นะคะ นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูต่างชาติ ซึ่งจะเป็นคลาสออนไลน์สอนสดตัวต่อตัว นักเรียนจะได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจ สามารถนำไปใช้งานจริงได้ มีการฝึกคิด วิเคราะห์ และอภิปรายด้วยค่ะ ต่อมา step ที่ สาม นะคะ ก็คือ step Homework การทำการบ้านนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการนำคำศัพท์ และก็สำนวนที่ใช้ในคลาสเรียนนะคะ มาแต่งประโยคให้สอดคล้องกับ topic นั้นๆ โดยที่นักเรียนนะคะ อาจจะจำเป็นต้องหาข้อมูลเพิ่ม เพื่อฝึกกระบวนการค้นหาข้อมูล การคิดวิเคราะห์ และการใส่ความคิดเห็นลงไปด้วยค่ะ และ step สุดท้ายนะคะ ก็คือ step review ซึ่งเป็นการทบทวนบทเรียน ให้นักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างแม่นยำขึ้น Step Review จะคล้ายๆกับ Step Preview นะคะ ซึ่งเป็น step แรก นักเรียนจะได้ฝึกกระบวนการฟัง พูด อ่าน เขียน รวมถึงมี เอ ไอ นะคะ มาคอยตรวจสอบทักษะการออกเสียงของนักเรียนอีกเช่นเดียวกันค่ะ และตลอด สี่สิบ นาทีนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถขอบันทึกการเรียนย้อนหลังของตัวเองเพื่อนำมาทบทวนบทเรียน หรือว่านำมาดูพัฒนาการทักษะการเรียนของตัวเองก็ได้เช่นกันค่ะ อยากทดลองเรียนภาษาอังกฤษกับ KPG Live ติดต่อมาได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถเข้าไปดูคอร์สเรียนต่างๆ ได้ที่ลิงก์นี้เช่นกันค่ะ แล้วมาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับคุณครูต่างชาติที่ KPG Live ด้วยกันนะคะ